บอกโอเค อ่ามีหนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่านเข้ามาดูดีใจจังเลยโอ้ดีใจคุณโบปะเนี่ยคุณโบชัวร์เลย
<laughs> ไม่ใช่ ยังไม่ได้เข้าอะไรเลย
อ๋อเหรอ เฮ้ยจริงเหรอโหดีใจว่ะ
ทางไหนฮะ TikTok เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะทางเอ่อ Facebook ส่วนตัวค่ะฉัตรดาวสองโอ้สองท่านดูนะคะดูค่ะฟังค่ะฟัง
ทางนี้เล็กยังครับ
อ๋อทางนี้ไม่ได้ record ค่ะก็คือว่าทางนี้ทางนี้เก็บภาพเอาไว้ขำๆนะคะเดี๋ยวนะคะ
ทางนี้เป็น mirror เอาไว้ดู <laughs>
เอาไว้ดูค่ะค่ะ โอเคค่ะมาค่ะมาฟังกันค่ะเปิดไปด้วยนั่งอือไปด้วยก็ได้นะคะอยากให้ทุกคนได้สาระสุขภาพดีๆที่ Munforward ค่ะตรงนี้จะเป็นการอ่านสกู๊ปเพื่อไป on air นะคะที่เชียงใหม่เจ้ากันเลยทีเดียวนะคะเชียงใหม่ประเทศเดียวเหรอคะไม่มี
เชียงใหม่ที่เดียวครับ
ทำไมไม่ไปจังหวัดอื่นด้วยล่ะคะ
ตอนเนี้ยก็
อ๋อ
ยัง ยังไม่ได้จะเหนื่อยครับ เอาแค่เชียงใหม่ก่อนครับ
อืมค่ะ อ๋อเหนื่อยนะคะเหนื่อยล้า
แค่เชียงใหม่ก็ดูแลไม่หวัดไม่ไหวแล้วครับ ลูกค้าเยอะมาก
โอ้โหลูกค้าเยอะด้วยนะคะคุณผู้ชมใครสนใจนะคะอยากเป็นผู้สนับสนุน Munforward ก็ติดต่อคุณโบสุดหล่อเราได้โอเคมาเดี๋ยวอันนี้ใส่ยังไงนะฝั่งไหนนะคะลืม
ฝั่งอีก
ฝั่งฝั่งฝั่งนึงโอเคมา
อา ครับ
อ่าอันนี้อันนี้เก็บนี้เก็บภาพเอาไว้ขำๆนะคะอันนี้อันนี้เป็นภาพขำๆโอเคค่ะก็จะเป็นเอ่อเอาสีอันแรกที่ส่งมาให้ก่อนเลยโอเคทุกคนพร้อมนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะมาค่ะพร้อมกันรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีใช้ไม่ได้ในสมัยนี้แล้วควรลงโทษเด็กอย่างไรดีจริงๆแล้วต้องกลับมาว่าการลงโทษมีวัตถุประสงค์จากความเมตตาและปรารถนาดีกับพ่อแม่ค่ะขอโทษค่ะอีกทีนะคะสาม สอง หนึ่งจริงๆแล้วต้องกลับมาว่าการลงโทษมีวัตถุประสงค์จากความเมตตาและปรารถนาดีของพ่อแม่นะคะเพื่อให้ลูกรับรู้เข้าใจและยอมรับว่าสิ่งที่ตนทำนั้นเป็นสิ่งที่ผิดและส่งผลเสียต่อตัวเองและคนอื่นได้และให้เขากลับใจเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมปรับปรุงตัวเองดังนั้นการลงโทษใดๆก็ตามสุดท้ายต้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นกับลูกเราซึ่งตามหลักพฤติกรรมศาสตร์การลงโทษแบ่งเป็นสองประเภทคือการลงโทษทางบวกเป็นการให้สิ่งที่บุคคลไม่ชอบเพื่อให้เขามีพฤติกรรมที่ลดลงเช่นให้ทำกิจกรรมค่ะอย่างทำความสะอาดบ้านล้างรถบำเพ็ญประโยชน์พาไปวัดเก็บกวาดลานวัดซึ่งจริงๆการตีก็เป็นข้อนี้นะคะและสองการลงโทษทางลบเป็นการนำสิ่งที่บุคคลชอบออกไปเพื่อให้บุคคลมีพฤติกรรมลดลงเช่นการทำสาม สอง หนึ่งเช่นการ time out หรือเข้ามุมหรือจำกัดบริเวณนั่นเองปรับลดเงินค่าขนมลดปริมาณขนมที่จะได้กินซึ่งการลงโทษที่ได้ผลดีคือต้องลงโทษทันทีเมื่อทำผิดและลงโทษสม่ำเสมอมีการคุยเหตุผลชัดเจนกับลูกว่าจะลงโทษอะไรอย่างไรสิ้นสุดเมื่อไหร่และต้องย้ำว่าพ่อแม่เองก็เสียใจนะคะที่ต้องลงโทษและต้องย้ำว่าพ่อแม่เองก็เสียใจนะคะที่ต้องลงโทษเขาแต่มันจำเป็นเพื่อให้เขาเป็นคนดีคนเก่งต่อไปในอนาคตค่ะ กี่นาทีเอ่ย
ได้อยู่ครับคุณหมอครับ
สามสอง อ่ะค่ะ ได้อยู่นะคะ ชะดาวหายใจ หายใจปลุกพลังออกมา โอมนะคะ คือการอ่านเนี่ยจะต้องใส่ feeling ลงไปด้วย เพราะว่ามาอ่านเหนื่อยๆ ใครเขาจะอยากฟังใช่ไหม เวลาอ่านสกู๊ปเนี่ยมันจะต้องแบบ โอ้โห ฮึกเหิม ฮึกเหิม ออกรบ ออกรบ อ่า นะคะ มาค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณโบให้สัญญาณนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราอ่านสกู๊ปที่ Munforward เป็นสกู๊ป หก ตอนนะคะ จะไป on air ที่เชียงใหม่ค่ะ และตอนนี้เป็นการอัดก่อน เดี๋ยวเขาจะไปตัดต่อเสียงเนาะ อย่างไรก็ตามนะคะ เราจะได้เห็นบรรยากาศหลังบ้านกันว่าเนี่ย เราก็ทำงานกันอย่างนี้แหละค่ะนะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันแต่สนุกมากเลย
ครับ
แล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมไทยค่ะ มาค่ะ
ครับ พร้อมนะครับ
ลูกชอบทานแต่ฟาสต์ฟู้ด ไม่ชอบผักแก้ไขยังไงดี คนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เมื่อเราตระหนักว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น เมื่อเราเปลี่ยนย่อมดีกว่าที่เป็นอยู่ค่ะ และการไม่กินผักกลับมาให้กินผัก สาม สอง หนึ่ง และการไม่กินผักกลับมาเป็นให้กินผักก็เช่นเดียวกันนอกจากนี้สิ่งแวดล้อมย่อมมีผลต่อพฤติกรรมของคน โดยเฉพาะเด็ก ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่จิตใจยังอ่อนไหว แปรเปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อมได้ง่าย ดังนั้นหากเราทราบทั้งสองประเด็นนี้ การจะให้ลูกกลับมากินผัก เราต้องพยายามพูดคุยทำความเข้าใจนะคะว่าการกินผักและอาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูป ย่อมได้ประโยชน์กว่าฟาสต์ฟู้ดที่อร่อยในวันนี้ แต่จะส่งผลแย่กับเขาในอนาคต โดยต้องยกสิ่งที่เห็นได้เป็นรูปธรรม เช่น อาหารฟาสต์ฟู้ดทำให้อ้วน สิวขึ้น สมองทึบส่งผลแย่ต่อการเรียนได้ รวมถึงการปรับสิ่งแวดล้อมของที่บ้านและที่ที่เขาเป็นอยู่ให้มากที่สุดค่ะ เช่น โรงเรียน สถานรับดูแล ในเรื่องของอาหารไม่ให้มีอาหารกลุ่มฟาสต์ฟู้ด ปรับให้เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยผักและใยอาหารให้มากที่สุดในแต่ละมื้อ ที่สำคัญนะคะ ต้องทำอยู่ตลอดค่ะ คือการที่พ่อแม่ต้องคอยพูดคุยอย่างใกล้ชิด โดยย้ำกับเขาว่าคนเราถึงแม้บางอย่างจะไม่เต็มใจและไม่ชอบ แต่นั่นคือสิ่งที่จะดีกับเราในระยะยาว และมีส่วนทำให้เราสวยหล่อเก่งฉลาดสุขภาพดี และการกินผักก็เป็นเหตุผลเช่นนั้นค่ะ Yeah. ฟาสต์ฟู้ดนะคะ ทุกคนก็เป็นกลุ่มอาหารที่พูดง่ายๆว่าส่วนใหญ่แล้วก็คือแหลกด่วนนะคะ แหลกด่วน รับประทานด่วนว่าง่ายๆเนาะ ซึ่งคุณค่าทางสารอาหารคือเราไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยกินไม่ได้นะคะ แต่ต้องระวังตรงจุดที่บางครั้งเป็นขนมปังแปรรูปเนาะ เป็นของทอด สิ่งเหล่านี้จะมีสิ่งที่เรียกว่า trans fat ก็คือไขมันเลวนะ ก็จะมีผลทำให้สุขภาพเสียได้ อ่ะ มาค่ะ
สาม ครับ
ฤดูหนาวกับโรคที่เด็กและเยาวชนต้องระวัง ฤดูหนาวนะคะ อากาศจะเย็นลงทำให้อุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ ทำให้ร่างกายป่วยได้ง่ายกว่าปกติ และอากาศเย็นนั้น สาม สอง หนึ่ง และอากาศเย็นนั้นยังเอื้อต่อการเติบโตของเชื้อไวรัสมากที่สุดนะคะ จึงต้องระวัง หก โรค สาม สอง หนึ่ง จึงต้องระวัง สี่ โรคทางเดินหายใจที่สำคัญคือ ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ ปอดบวม และหัดค่ะ ไข้หวัดนะคะ จะมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหล ไอจามคันคอนำมาก่อน จากนั้นจะมีไข้หนาวสั่นปวดศีรษะและปวดเมื่อยตามตัว ในขณะที่ไข้หวัดใหญ่ค่ะ คล้ายไข้หวัดธรรมดาก็จริง แต่รุนแรงกว่าค่ะ อาจทำให้มีอาการแทรกซ้อนจนถึงเสียชีวิตได้ อาการที่เพิ่มขึ้นเช่น ไข้ขึ้นสูงเจ็บคอปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและศีรษะอย่างรุนแรง คลื่นไส้อาเจียนค่ะ ส่วนปอดบวมนะคะ ก็คือภาวะปอดอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียหรือว่าไวรัส จนทำให้มีหนองและสารปนเปื้อนภายในถุงลม จะมีอาการไข้ไอหอบนะคะ และการไอค่ะ จะมีเสมหะมาก แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก คัดจมูกหนาวสั่น และอาจจะมีไข้สูงติดต่อกันเกิน สอง วันนะคะ มักพบหลังจากเป็นไข้หวัดเรื้อรังและผู้ป่วยโรคหอบหืด ส่วนหัดนั้นพบบ่อยในเด็กเล็กค่ะ อาการจะคล้ายไข้หวัดคือมีไข้น้ำมูกไอแห้งๆตาและจมูกแดง และมักมีไข้สูงประมาณ สามถึงสี่ วันต่อกัน จากนั้นผื่นแดงจะขึ้นตามร่างกาย โดยผื่นจะค่อยๆโตขึ้นและมีสีเข้มขึ้น มักมีตุ่มใสๆขึ้นในปาก ตรงกระพุ้งแก้มและฟันกรามดังนั้นรู้เช่นนี้แล้วนะคะ พาลูกเข้านอนเร็วๆ ออกกำลังกาย ดื่มน้ำ กินอาหารกลุ่มวิตามินซีให้เพียงพอ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายให้ดี ห่างไกลไวรัสหน้าหนาวกันค่ะ โอเค อันนี้สามตอนแล้วนะคะ อ่า สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมนะคะ น้องฟิล์มคนสวยของพี่นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เรามีทักทายแฟนคลับ ขอบคุณทาง TikTok ด้วยนะคะ ฟังไปค่ะฟังไป
สวยสวยสวยจริงเปล่าครับผม?
เฮ้ยสวยจริง สวยจริงมาก สวยมากที่สุด บอกเลย น้องฟิล์มฉัน นี่
เอ่อขอขอ
ออกสื่อเลย
LINE ไอ ดี ได้ไหมครับ?
โอ้โห ถามน้องเขาหรือยัง
<chuckles>
อ่า
เออ วันหลังคุณหมอพามาที่ห้องอัดด้วยนะครับ
อ่า นี่ไง น้องฟิล์มเขาก็ฟังอยู่เนี่ย อ่า นะคะ โอ้ เขาจะหาว่าเราชีกอไหมคะ เอาไม่เนาะ เฮ้
<laughs>
ยทำไม
เนี่ยเก่งหลังกล้องครับ
เหมือน
เก่งหลังกล้อง
เก่งหลังกล้อง
ครับผม
แต่เสียงออก เสียงออกไปแล้วนะคะ ผู้ชม คุณผู้ชมอ่า
<chuckles>
มาค่ะ อันที่สี่นะคะ เรื่องของการละเมอในเด็กนะคะ การละเมอว่าเรอทักรักเธออะไรก็ตามนะคะ จะบอกค่ะ อันนี้คือการละเมอของจริง โอเค พร้อมไหมคะ
ครับ หนึ่ง สอง สาม
อาการละเมอในเด็กบอกอะไรเราได้บ้าง ก่อนอื่นต้องเข้าใจนะคะว่าอาการละเมอเป็นพฤติกรรมผิดปกติในขณะนอนหลับ มักพบในระยะหลับลึกคือช่วง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรกเมื่อเริ่มหลับ และเมื่อตื่นขึ้นมาจะจำเหตุการณ์ไม่ได้ค่ะ แบ่งเป็นสองกลุ่มอาการก็คือ หนึ่ง นอนละเมอนะคะ มีอาการละเมอพูด อาจมีหรือไม่มีพฤติกรรมแสดงอาการกลัวอย่างมากก็ได้ เช่นกรีดร้อง สั่น เหงื่อแตก อะไรแบบนี้นะคะ เวลาที่เป็นนะคะ จะเป็นประมาณ สิบ นาทีค่ะ หากถูกปลุกจะสับสนนะคะ จำเหตุการณ์ไม่ได้ สอง เดินละเมอค่ะ เป็นการเดินละเมอโดยไม่รู้ตัว แต่หลบหลีกสิ่งกีดขวาง ได้อาจเปิดประตูนอกบ้านได้ค่ะ เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งถ้าหากมีอาการดังนี้ควรไปพบแพทย์นะคะ เด็กมีอาการง่วงในระหว่างวันมากและบ่อยครั้ง เด็กมีอาการขาดสมาธิซนในกลางวันค่ะ อาการรุนแรงเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายหรือได้รับบาดเจ็บเช่นกระโดดจากที่สูง มีความเสี่ยงจากภาวะกรน และอาจหยุดหายใจขณะนอนหลับร่วมด้วย เช่น กรนดังทุกคืนมีภาวะอ้วน ดังนั้นพ่อแม่นะคะ ต้องพยายามหมั่นสังเกตด้วยค่ะว่าลูกเรามีอาการที่หมอดาวกล่าวมาหรือไม่ในขณะนอนหลับด้วยค่ะ โอเค จะขออนุญาตใช้คุณโบหน่อยนะคะ
ครับเอาน้ำใช่ไหมครับ?
เอ่อวานค่ะเป็นวานพอดีเสียงหายรบกวนกระติกขาวนะคะ
ครับได้ครับ
อืม กระติกขาวจะมีน้ำวางไว้ โอเค นะคะ ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เรากำลังอ่านสกู๊ปของช่อง Munforward ค่ะ เอ่อ สกู๊ปนี้นะคะ จะมีการนำไปตัดต่อ ใช้เวลาประมาณ ขอบพระคุณค่ะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาทีนะคะ ในการ on air ที่เชียงใหม่เจ้านะคะ ดังนั้นถ้าใครไปเชียงใหม่กรุณาค่ะ เปิดสถานี Munforward นะคะ แล้วฟังด้วยค่ะ เพราะว่าทุกชั่วโมงนะคะ คุณจะมีเสียงหมอดาวตามมาหลอกมาหลอน มากวนใจคุณเล่นๆนะคะ กวนใจแต่ไม่ไร้สาระนะคะ เพราะว่าเรามีเรื่องของสุขภาพดีๆมาฝากกันเนาะ ขายความรู้คู่ความงามคู่ครอบครัวด้วย อันนี้นะคะ หมอดาวเปิดช่องทาง on air อยู่ก็จะเป็นแฟนเพจ เอ่อ ไม่ใช่แฟนเพจเมาและชดาว เป็นชดาวจังวังกรส่วนตัวนะ ไลฟ์สด แล้วก็ TikTok at pretty doctor ดาวค่ะ โอเค เดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนนะคะ
ครับ <clears throat>
เอาละ อีกสองตอนที่หมอดาวเคยส่ง เดี๋ยวนะ มันคืออีหยังน้อ เดี๋ยวนะ รบกวนคุณโบเปิดที่ค่ะว่ามัน มัน มันส่งไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ บางครั้งเราทำอะไรเร็วเกินนะคะ ตะดึง ตะดึง อันนี้เปล่า จะรู้ได้อย่างไรว่าลูกเราพร้อมเลี้ยงสัตว์แล้วหรือเปล่านะ อ่า ใช่ แล้วก็จะนำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงในบ้าน ต้องทำอย่างไรดี อ่า เผื่อใครอยากจะนำสัตว์เลี้ยงเข้าบ้าน ใช่ไหมอ่ะ ตัวเองดูหน่อยจิ
เดี๋ยวนะ ใช่ เรื่องของสัตว์เลี้ยงครับ
เรื่องของสัตว์ <laughs> ไม่ใช่ เรื่องของสัตว์ค่ะ เห็นไหมคะ การออกเสียงนะคะ ทำให้ เอ่อ feeling นะคะ ทำให้ความหมายสื่อเปลี่ยนไปได้ ไม่ได้ว่าใครนะคะ ตกใจ ตกใจ อ่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ จะรู้ได้อย่างไรเนาะว่าลูกเราพร้อมเลี้ยงสัตว์แล้ว สัตว์นะคะ ไม่มีเรื่องของคำไม่สุภาพนะคะ สัตว์ animal จริงๆนะคะ และจะนำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงในบ้านแล้วนะ ต้องทำอย่างไร โอเค มา
ครับ
จะรู้ได้อย่างไรว่าลูกเราพร้อมเลี้ยงสัตว์แล้ว โอ้ เดี๋ยวนะ โทษค่ะคุณโบค่ะ ขออัดคลิปหน่อย อ่ะ อีกทีนะคะ สาม สอง หนึ่ง จะรู้ได้อย่างไรว่าลูกเราพร้อมเลี้ยงสัตว์แล้ว มารู้กันดีกว่าค่ะว่าจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าลูกเราพร้อมเลี้ยงสัตว์แล้วจริงๆ หนึ่ง ลูกคุ้นเคยกับสัตว์ดีหรือเปล่าค่ะ เพราะสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอารมณ์เหมือนเรานะคะ ในมุมที่สัตว์อารมณ์ดีค่ะ เขาจะอ้อนเรานะคะ แต่เมื่อไรก็ตามที่สัตว์เริ่มอารมณ์ไม่ดี เริ่มหงุดหงิด แบบนี้ลูกรู้แล้วหรือยังนะคะ ว่าควรสังเกตอย่างไร แนะนำว่าวันหยุดค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรพาลูกไปสวนสัตว์ หรือไปร้านคาเฟ่อย่างคาเฟ่แมว คาเฟ่สุนัข เพื่อให้ลูกได้เรียนรู้หลายๆด้านของสัตว์ก่อนนำมาเลี้ยง สอง ลูกมีความอดทนพอหรือเปล่าค่ะ เด็กบางคนนะคะ พอได้สัตว์เลี้ยงมาไม่นานก็เบื่อค่ะ และปล่อยให้เป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่ทำหน้าที่ต่อไป ดังนั้นก่อนการซื้อควรทำข้อตกลงกันให้ดี และชัดเจนเสียก่อนเกี่ยวกับหน้าที่ความรับผิดชอบหากลูกต้องการเลี้ยงสัตว์สาม ลูกมีความรับผิดชอบดีหรือยังค่ะ การเลี้ยงสัตว์ก็เหมือนการเลี้ยงคนคนหนึ่งเลยทีเดียว เพราะต้องให้ข้าวให้น้ำพาสัตว์ไปเดินเล่น ไปเปลี่ยนบรรยากาศรวมไปถึงหากสัตว์เลี้ยงป่วยก็ต้องพาไปรักษาพยาบาล ข้อนี้คุณพ่อคุณแม่ควรพิจารณาให้ดีนะคะ เพราะแน่นอนว่าลูกคงรับไม่ได้ทั้งหมด ซึ่งภาระที่เหลือสุดท้ายก็อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมการวางแผนไว้ก่อนว่าเราจะรองรับภาระนั้นไหวหรือไม่ค่ะ อย่างไรนะคะ หมอดาวขอเป็นกำลังใจให้ทุกบ้านผ่านช่วงเวลาของการตัดสินใจว่าจะเลี้ยงสัตว์ดีหรือไม่ไปด้วยกันค่ะ เลี้ยงไหมคะ เลี้ยงไหมคะพวกเรา
ไม่เลี้ยง
ไม่เลี้ยง แค่เลี้ยงตัวเองก็จะตายอยู่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทุกวันนี้ฟีดอาหารเช้า นี่กะว่าอัดคลิปเสียงนี้เสร็จนะคะ จะไปกินข้าวนะคะ แถวนี้อยู่โซนรามคำแหงลาดพร้าวค่ะ จะมีร้านข้าวแกงนะคะ ใครนะคะที่มีพิกัดร้านข้าวแกงนะคะ แล้วเป็นอาหารเอ่อที่เอ่อรสชาติไม่จัดราคาย่อมเยาแนะนำมาได้เลย หมอดาวเป็นขาร้านข้าวแกงนะคะ โอเคค่ะ <coughs> มีการมีการแบบว่าอะไรนะ ขอหน่อยขอคอมเมนต์หน่อยนะคะอืม
แล้วหมอไม่อ่านข้อความเลย เขาส่งมาแล้วเปล่า
อายาเหรอเหรออ่ะเดี๋ยวอันนี้ขอกันก่อนนะคะ
ร้าน <chuckles> ถ้าแถว ๆ พระราม เก้า ได้จะดีมาก เพราะว่าเดี๋ยวคุณหมอต้องไปแถวนั้นใช่เปล่า?
อ๋อไม่ไม่เดี๋ยวหมอไปทำงานแถวพัฒนาการต่อค่ะ แต่ว่า
อ๋อพัฒนาการ
มีแต่คนบอกว่าเชิญเข้ากล้องหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะเราเราเข้าใจนายว่าอยากเชิญเข้ากล้องนะ แต่ว่า
อ๋อ เหรอ <chuckles> จะสนทนาด้วยเลยเหรอ
เออขอโทษจริงๆขอโทษขอโทษจริงๆนะขอโทษจริงๆ
เดี๋ยวทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ <chuckles>
เอออันนี้คืออัดอัดเสียงอยู่จริงๆนะจ๊ะไม่ได้หยิ่งนะจ๊ะแต่ว่ามันมันมันคือภารกิจอัดเสียงค่ะ อัดเสียงตรงนี้นะคะ จะเป็นความรู้สาระดีๆ ไปในช่อง Munforward On Air ที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้าเลยนะคะใครไปเที่ยวเชียงใหม่กรุณาเปิดฟัง
ครับ
แล้วเขาเป็นคลื่นอะไรคะ Munforward ที่เชียงใหม่
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสาม เลขดีนะคะ เก้าสิบสาม เลขมงคลนะคะเป็น
แล้วก็มี Extra ร้อยสองจุดห้า
อ่า
ด้วย สอง คลื่น
อ๋อ Extra หนึ่งร้อยสองจุดห้า เก้าสิบสามกับ
คือ
หนึ่งศูนย์สองจุดห้า
ใช่ เก้าสิบสาม เป็นเพลงไทย ร้อยสองจุดห้า
อ๋อ
เป็นเพลงสากล
โอเค หนึ่งร้อยสองจุดห้า เป็นเพลงสากลนะคะ ดังนั้นค่ะจำอะไรไม่ได้ก็จำ เก้าสาม ไปก่อนนะคะ
นี่ นี่ก็ได้นะครับคลิกฟังที่
อ๋อนี่ไง
ไลฟ์ ดอท มันฟอร์เวิร์ด ดอท คอม ก็ได้เพราะว่า
อืม คลิก อืม
เข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเลือกฟังได้ ถ้าเป็นสีส้มคือเพลงไทย ถ้าเป็นสีม่วงจะเป็นเพลงสากล
แล้วถ้าสีชมพูอ่ะ
ถ้าสีชมพูก็มีความรัก
เอ้ย ตึงดึง นอกเรื่องค่ะ ทุกคนก็บอกกูออกแล้วไม่ฟังขอโทษค่ะไม่สุภาพ
<laughs>
อืม
อ่ะตอนสุดท้ายครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ห้าสี่สามสอง
จะนำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงในบ้านแล้วนะ ต้องทำอย่างไรดี ก่อนหน้านี้หมอดาวเคยเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถึงข้อระวังของการมีสัตว์เลี้ยงในบ้านที่สำคัญเลย คือเรื่องภูมิแพ้ และถ้าจะให้ดีนะคะ ต้องให้ทราบข้อมูลก่อนค่ะว่าเราและลูกมีอาการภูมิแพ้จากสัตว์เลี้ยงหรือไม่ วิธีง่ายๆคือไม่ สาม สอง หนึ่ง วิธีง่ายๆคือไปร้านคาเฟ่สัตว์เลี้ยง แล้วลองสังเกตตัวเองดูค่ะคราวนี้หมอดาวจะมาบอกต่อว่าหากคิดจะเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาโดยเฉพาะสัตว์มีขนเช่นสุนัขแมวหนูกระต่ายม้าต้องทำอย่างไร หนึ่ง แบ่งพื้นที่ให้สัตว์เลี้ยงเป็นสัดส่วน หากอยู่ร่วมกันในบ้านควรกำหนดโซนให้ชัดเจน มีบ้านสัตว์หรือคอกกั้นจะยิ่งดี แนะนำให้อยู่คนละชั้นและไม่ควรนำสัตว์เลี้ยงเข้าห้องนอนค่ะ สอง อาบน้ำสัตว์เลี้ยงเป็นประจำอย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพื่อลดการสะสมของสารก่อภูมิแพ้ในขนสัตว์เลี้ยง โดยปกติไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ สารก่อภูมิแพ้จะผลิตขึ้นมาใหม่สาม ทำความสะอาดบ้านเสมอทั้งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ พื้น เพราะสะเก็ดรังแคสัตว์และฝุ่นที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ทำให้เกิดอาการแพ้ได้ ควรจัดห้องให้โปร่งโล่ง เปิดประตูหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท สี่ หลีกเลี่ยงการใช้พรมและเฟอร์นิเจอร์ที่บุด้วยผ้า หากหลีกเลี่ยงการปูพรมไม่ได้ ควรดูดฝุ่นทุกวัน และใช้ผ้าคลุมกันไรฝุ่นสำหรับหมอนและฟูกห้า เครื่องฟอกอากาศช่วยได้ จึงควรเลือกรุ่นที่มีแผ่นกรองอากาศเฮปป้าคุณภาพสูง เพื่อดักจับสารก่อภูมิแพ้จากสัตว์เลี้ยงได้เป็นอย่างดี หก เปลี่ยนเสื้อผ้าล้างมือหลังจากที่มีการสัมผัสสัตว์ เพื่อลดการส่งต่อสารก่อภูมิแพ้จากสัตว์ เมื่อเคลื่อนย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง การเลี้ยงสัตว์ในบ้านเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีกว่าคือรู้ก่อนว่าจะดีต่อสุขภาพคนในบ้านจริงไหม ลองดูนะคะ ลองดูนะคะคุณผู้ชม โอ้ love you ค่ะพี่หญิง ขอบคุณนะคะที่รับชม จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวโทรไปหาเด้อ อืม <laughs> ค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ
อีกนิดนึงครับคุณหมอเป็นจะเป็นสกู๊ป
อ๋ออีกนิดนึงนะคะ อันนี้อันนี้แถม อันนี้พวกเราจะได้เห็นการเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ
คาดท้าย
ก็ใครค่ะ อยากที่จะนำ เอ่อ สินค้าและบริการของท่านนะคะ ไป on air อันนี้ก็คือพูดให้เขาค่ะ เขาไม่ได้ให้ตังค์หมอดาวหรอกนะคะ ก็คือแบบว่าช่องนี้มันเป็นช่อง Munforward ค่ะ ซึ่งจะไป on air ที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้านะคะ เอ่อ จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ผู้คนเขายังชอบฟังวิทยุอยู่ อ่ะ อาจจะต่างจากคนกรุงเทพเนาะ แต่ว่าพอเราไปที่เชียงใหม่แล้วเนี่ย พอเราเปิดปุ๊บเนี่ย ที่คลื่น เก้าสิบสาม ของ Munforward เนี่ย ก็จะได้ยินเสียงหมอดาวเจ้ยแจ้วทุกชั่วโมงค่ะ เหมือนกล่อมค่ะ กล่อมเกลา แล้วก็หมอดาวเนี่ยจะมาพูดสกู๊ปให้ความรู้ทางสุขภาพ เอ่อ ข้อมูลตรงนี้นะคะ จะเป็นการดูแลสุขภาพของครอบครัวด้วย อย่างวันเนี้ยหมอดาวพูดนะคะ จะเป็นเรื่องของ เอ่อ การที่จะเลี้ยงสัตว์ อ่ะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ลูกๆก็ <coughs> แน่นอนนะอยากจะเลี้ยงสัตว์ทำยังไงดี เตรียมการอย่างไร แล้วก็วันนี้หมอดาวพูดถึงโรคนะคะ ในหน้าหนาวนะคะ ที่จะเกิดขึ้นได้กับน้องเด็กอ่ะแล้วก็ลูกชอบรับประทาน Fast Food อ่ะไม่ชอบกินผักจะทำอย่างไรอ่ะรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีค่ะ ใช้ไม่ได้ในสมัยนี้เราจะลงโทษลูกอย่างไร รวมไปถึงการละเมอในเด็กด้วย อันนี้หมอดาวได้พูดไปแล้ว ถ้าพี่ๆท่านใดสวัสดีค่ะพี่โจตี้พี่ๆท่านใดที่มาที่หลังนะคะ ก็สามารถที่จะเดี๋ยวหมอดาวไลฟ์เสร็จปุ๊บก็จะทิ้งเอาไว้เนาะในช่องทางของตัวเองแล้วก็เปิดฟังได้ค่ะ เป็นความรู้สั้นๆหนึ่งนาทีกว่าๆอ่ะคราวนี้เราจะทิ้งท้ายด้วยการที่หมอดาวจะอ่านสกู๊ปให้ฟังนะคะ
ครับ
มันจะเป็น
เป็นอ่าน
เอ่อ
เอ่อ สนับสนุน
อ๋ออ่านสนับสนุนคือขอใช้เสียงเนาะโอเคโอเค
ใช่ครับ สนับสนุนโดย
อืมอืมอ่ะโอเคค่ะ
เนี่ยครับ อันนี้คือนิยมพาณิชย์
อืม
แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็
อืม
และ
โอเค
อันต่อไป
อันนี้คือใช้เสียงอย่างเดียวไม่ได้ใช้ความเป็นหมอ เพราะฉะนั้นไม่ผิดกฎอะไรนะคะ อันนี้บอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะ
ครับผม
ใช้เสียงอย่างเดียวค่ะ
อันเนี้ย
อ่ะ มาค่ะ
อันที่ ห้า อันนี้เป็นสถาพรคอนสตรักชั่นนะครับ
สถาพร construction
และ
วากายะ
วากายะ วา
วากายะ
วากายะยากินิกุ
วากายะยากินิคุ
อา
อ้าวก็ถ้าอ่านแบบญี่ปุ่นก็ยากินิคุ
ต้องเป็น ไม่ต้อง ไม่ต้อง accent แบบ
อ๋อไม่ต้องอ๋อไม่ต้อง accent
ไทย ๆ เลยครับ วากายะยากินิกุบุฟเฟต์
โอเควากายะยากินิกุ โอเคค่ะ
แล้วก็
อ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนะครับ
แล้วก็เอียงก็
ค่อยไล่ไปทีละอันใช่ไหม?
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ซี เอ็ม อาร์ สำแดงเดช
ก็สนับสนุนโดย แล้วก็คัด แล้วก็
ขอซอฟต์กว่านี้นิดหนึ่ง
อ่ะ โอเค เอ่อ
เพราะว่ามัน มันลงท้ายด้วยชื่อคุณหมอไง ฉัตรดาว จางวางกร
โอเค
สนับสนุนโดย
สนับสนุนโดย อ่ะ เป็น เป็น
สนับสนุนโดย
เป็นโทนที่ขอบคุณนะคะ
โทนสวย ๆ
อิรัชชัยมาเซโดโซ อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
<laughs>
อ่า เอ๊ะ ภาษาญี่ปุ่น ถ้าขอบคุณแปลว่าอะไรนะคุณ อาริงาโตโกไซมัส อารมณ์แบบนั้นใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ครับผม
เปลี่ยนอารมณ์ค่ะ เปลี่ยนอารมณ์ชาดาว โอเค ตึ๊ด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 โอเค
ห้า สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโยม อ่ะค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง
สนับสนุนโดย นิยมพาณิชย์ โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม The Banyan River House เชียงใหม่สุขสวัสดิ์ สถาพรคอนสตรักชั่น วากายะยากินิกุ
วากายะ
ขอขอโทษค่ะ วากายะยากินิกุ ซี เอ็ม อาร์ สำแดงเดช มุนอาคลินิก อ่ะ เอาใหม่
อาขอคำว่า และ เชื่อมตรงกลางด้วย
โอเค ก็คือว่าสนับสนุนโดย หนึ่งถึงแปด ท่านนี้ เนาะ
ครับ
โอเค หนึ่งและสองและสาม
ครับ
โอเคค่ะ อ้าว ทั้งพวงเลยเหรอคะที่เขาสนับสนุนเราเนี่ย
อันนี้คือจะแยกเป็นแถว
อ๋อแต่
นึกออกไหมครับ อาจจะเป็นคู่ คู่คู่
อ๋อ
หรือ สาม สามสาม
ค่ะค่ะอ๋อ
ครับ
เหมือนอย่างกฐินเลยนะคะเนี่ย ทั้ง ทั้งแปดเจ้านี้คงทำบุญร่วมกันมานะคะ
<chuckles> เป็นพุ่ม
ก็เลยแบบว่าเหมือนมาทำกฐินผ้าป่ากันเลยทีเดียวค่ะ
<chuckles>
เอามาค่ะ
ครับ
สาม สอง หนึ่ง สนับสนุนโดย นิยมพาณิชย์ และโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม และ เดอะบันยันริเวอร์เฮาส์ และเชียงใหม่สุขสวัสดิ์ และสถาพรคอนสตรักชั่น และวากายะยากินิกุ และ ซี เอ็ม อาร์ สำแดงเดช และมุนอาคลินิก เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
โอเคครับ
ทำกฐินร่วมกันนั่นเอง โอเค โอเค สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะทุกท่าน พอดีว่าวันนี้หมอดาวมาอ่านสกู๊ปของ Mun Forward นะคะ เขาจะไป on air เชียงใหม่ค่ะ ใครไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ กรุณาเปิดคลื่น เก้าสิบสาม Mun Forward นะคะ จะได้ความรู้จากที่หมอดาวนะคะ ลงเสียงให้ แล้วก็มีเสียงนี้ก็คือคุณดีเจโบนะคะ ยังโสดอยู่ค่ะ อ่า แล้วก็
<laughs> ขายงานเลย ขายงาน
<laughs> ขายงาน ขายงาน ต้องการอะไรนะ
<laughs>
เดี๋ยวนะ ต้องทำแบบ ถ้าใครเกิดทันนะคะ พวกเรา อะไรนะ มาลัยเสียงรัก เออ
โอ้โฮ
อ่า หนุ่มใหญ่วัยห้าสิบต้นๆ
<laughs>
อ่า
โอ้โฮ
ต้องการกำลังใจในการเลี้ยงลูก
จบเลย
อ่า
จบเลย
สุขภาพดี มีพร้อมทุกอย่าง ยกเว้นคนรัก นี่ เอาอะไรอีกดีคะ ชอบเตะบอลเป็นชีวิตจิตใจ แต่ไม่ชอบเตะเมีย อันนี้ไม่ดี ไม่ดี ดู ดูลบ ดูลบ
เตะไม่ได้แล้วครับตอนนี้
เตะไม่ได้นะทำร้ายร่างกายไม่ได้
ต้องบอกว่า เออเอ็นเข่าไขว้หน้าเจ๊งไปแล้วครับครับ <chuckles>
ไว้ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เหตุผลนั้นสิ อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครนะคะ อยากให้หมอดาว เอ่อ เหมือนกับเขียนเป็นสกู๊ปสั้นๆ อะไรนี้ก็ส่งหัวข้อมาได้นะคะ เพราะว่าหมอดาวจะได้เหมือนกับร่าง แล้วก็ส่งให้คุณโบดูด้วยเนาะ ก็เป็นความรู้ คือความรู้ตรงนี้ก็จะมีประโยชน์กับทุกคน แล้วก็ลูกๆหลานๆเราด้วยเนาะ ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะพี่โจตี้นะคะ โอ้ยพี่จุ๊บแจ้งไม่ได้เชิญเข้ากล้อง หวัดดีค่ะ คุณครูแนนนะคะ อ่า อาจารย์แนนนะคะ ก็ต้องขอโทษที่ไม่ได้เชิญเข้ากล้องเพราะว่าเดี๋ยวจะออกแล้วนะคะพี่ๆ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ค่ะ บ๊ายบายกับ Mun Forward ค่ะ แล้วก็หมอดาวคุณหมอพริตตี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ TikTok